สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
การบริการหลังการขายเป็นสิ่งสำคัญของแอร์นามายาชิ
บริการดีจังเลย
แอร์ก็เหมือนคนครับ ต้องมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำ
อิจฉาแอร์จังเลยอะ
จะเปิดแล้วนะครับ
นี่น้องสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงอะ
นี่ไง คราบเหนียวๆที่เกิดจากไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้าที่ถูกดูดเข้าไปในแอร์
ผมเห็นด้วยครับ ไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้า มีทั้งนิโคติน สารหนู ฟอร์มาลดีไฮด์แคดเมียม ตะกั่ว และยังมีสารอันตรายต่างๆ อีกเพียบ
เดี๋ยวเราจะล้างแอร์ให้ครับ
แล้วปอดหนูล่ะ
ปอดหนูล้างไม่ได้ บุหรี่ไฟฟ้าภัยเกาะปอดที่ล้างไม่ได้
สสส.